สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเล่นเกม The Fire Arena นี่เอง ยูฮู ซึ่งในครั้งนี้เราอะจะมาสอนวิธีเล่นอันนี้ค่ะ The Fire Sim 4 ตัวนี้มีตัวละครทั้งหลายแบบธนูกับดาบและที่ปักและบุกแตกปัง อุ้ย เขามีเพชรทั้งหลายเพชรเลย เสียงมันหายไปก่อน เสียงมันหายไปไหนเนี่ย เสียงของมันหายไปไหนเนี่ย นี่ราคาแพง นี่มันราคาแพงมากเลย เราชอบตัวผู้หญิงค่ะ ตัวผู้หญิงที่มันออกมาเมื่อกี้ ตัวนี้ราคา 50 เบต ตัวจิ้งจอกตัวนี้ไม่ได้ค่ะ เอาตัวนี้ดีกว่า ผู้หญิง คนต่อไปคุณดาบพี และคนบุย คนโมย นี่ อย่างนี้ต้องเจออันนี้เป็นไง ภาพ โอ้โห ยิงด้วยแล้วล่ะ เฮ้ย นี่เด้ จากตือนี้เนี่ย โอ้โห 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 เกือบโดน นี่ต้องเจอพลังฮันนูเบ ถ้ากดแบบนี้มันก็จะมาข้างหลัง ไม่โดนล่ะ ดูนี่ เจอธนู พับ พับ ถอยหลัง กด กด แล้วถอยหลังมาทุกหนี โอ้โห ตีแรงกระจาย โอ้ นี่ นี่เด โอ้โห ไม่โดน โอ้ย น้อยแน่ งั้นเจอความสูง โอ้โห โดนขัวกระจาย
Finish him!
รอแป๊บหนึ่ง